สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดฟิล์มปล่อยโฮแม่ต้องนั่งรถเมล์ไปทำงานโดนดูถูกเป็นอีกหนึ่งนักแสดงหนุ่มในวงการที่ต้องเจอสารพัดข่าวฉาวเข้ามาในชีวิตตลอดการทำงานจนได้รับฉายาแมวเก้าชีวิตในวงการบันเทิงสำหรับหนุ่มฟิล์ม รัฐภูมิโตคงทรัพย์ที่สุดท้ายก็ได้กลับมายืนหยัดทำงานที่ตัวเองรักอีกครั้งล่าสุดหนุ่มฟิล์มออกมาเล่าเรื่องเศร้าที่ไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อนเกี่ยวกับครอบครัวว่าโดนมรสุมลูกใหญ่เข้ามาในชีวิตจนต้องตัดสินใจไปใช้ชีวิตที่ประเทศอังกฤษฟิล์ม รัฐภูมิเผยช่วงชีวิตหลังจากที่ผมบวชเรียนเรียบร้อยผมก็ตัดสินใจไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษเพราะว่ามีพี่สาวผมอยู่ที่นั่นผมต้องพาคุณแม่ผมไปด้วยเพราะผมต้องอยู่ติดกันตลอดเวลาพอผมพาแม่ไปด้วยค่าใช้จ่ายมันก็เลยเพิ่มขึ้นไปด้วยทั้งค่าใช้จ่ายค่ากินค่าที่พักภาพแม่คือภาพที่ผมแบบสะเทือนใจที่สุดในชีวิตเลยเพราะตัวผมเองผมเจออะไรผมรับได้แต่ที่ผมเห็นแม่อันนั้นคือจุดเปลี่ยนในชีวิตผมด้วยว่าผมรับไม่ได้เพราะว่าผมห้ามพ่อแม่หรือครอบครัวของผมไม่ให้ทำงานตั้งแต่ผมอายุ17ปีผมบอกว่าผมจะเลี้ยงเองและผมทำแบบนั้นมาได้ตลอดเลยผมเลี้ยงทุกคนเลี้ยงคุณย่าผมจนท่านลาไปเลยแต่ภาพที่ผมเห็นวันนั้นที่ผมอยู่อังกฤษคุณแม่ผมเขาเบื่อแล้วเขามีความรู้เรื่องสักคิ้วเรื่องย้อมผมเสริมสวยเขาเลยออกไปทำงานตามร้านตัดผมไทยนั่นแหละครับที่เป็นภาพที่ผมเห็นแล้วแบบทำไมมันต้องมาเป็นแบบนี้คือแม่ต้องมานั่งรถเมล์ซึ่งเวลาที่เขากลับมาแล้วเขาเล่าให้เราฟังคือเขาหัวเราะได้เพื่อนแต่ลึกๆผมเจ็บปวดผมไม่ชอบผมไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเขาก็พยายามบอกแต่ในมุมดีๆให้ผมฟังแล้วบางครั้งผมบอกว่าผมไปเรียนแล้วนะแต่ผมแอบดูแม่เรื่องนี้ผมไม่ได้เล่าที่ไหนเลยคือผมแอบดูแล้วผมน้ำตาร่วงแล้วแม่ก็เดินออกไปภาษาอังกฤษแม่คือไม่ได้เลยแต่เขาแบบไปสู้ชีวิตออกไปนั่งรถเมล์พอผมเห็นแม่ผมเกาะรถเมล์ตั้งแต่ผมอายุ17ปีเราไม่เคยทำให้เขาเป็นแบบนี้เลยนะแต่ความผิดพลาดของเราทำให้เขาเป็นแบบนี้เลยซึ่งเขาก็บอกเราว่าเขามีความสุขแต่ผมคิดว่าเขาไม่มีความสุขใครมันจะไปรับได้ไม่ใช่การติดดินไม่ใช่ใครรับไม่ได้แต่ใครจะไปรับได้ตอนที่แบบเพราะสิ่งที่เขาจะไปเจอผมรู้ว่าเขาต้องไปเจออะไรแม่ฟิล์มเหรอทำไมมาตัดผมทำไมมาทำอย่างนี้ผมเข้าใจว่าแม่แกร่งมากเพราะผมก็ได้ทุกอย่างมาจากแม่เพราะว่าแม่เป็นแบบอย่างท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวไทยขอบคุณครับ